ถึงด่านลาวแล้วพี่น้องจ้าสวัสดีพี่น้องผู้สุผู้สุคนมาสุบอน ไทยใส่ ไทยใส่เขาสั่งผู้บ่าวเต้ บ่ในเครื่องแบบอะเนาะ เอาเถอะขอสากเขาก็ได้
ย่างลงไปลงกับว่า
ถึงหน้าด่านแล้ว ที่เราก็โทรบ่ได้ไปร้านดังๆ ก็ลืมแล้วซื้ออันนั้น ที่สากแบตให้อันนั้นบักน้อยๆนะ ในถุงอันนั้นเด้อในถุงไอ้นั่นไอ้ลูกศิษย์นะอันนั้นน่ะ ไอ้ถ่านมันน่ะถ่านใส่ปืนมันน่ะ ฮอดหน้าร้านแล้ว นั่งท่าทีนี้ มาหลายแท้
ใส่น้ำพอบ่ดีครับครับบ่ใส่พอสิรอกล้อเข้าบ้านสวัสดีครับลุงจนมองบริ
โอ้ย นายพะแยนี่
ถึงมาพอใจพอเจ้าบาท
น่ะ
200 300พอเข้าไปเพราะว่าเรื่องมากค่าเครื่องวิ่ง พอเป็นเจ้าหน้าที่ต้องรู้แลพวกเจ้า แต่เมื่อกี้ว่าเจ้าจำเมื่อวันงานเจ้าที่วัด พอเสียกลางเสียค่าธรรมเนียม100 กว่าบาท มา25 กุมภาพันธ์บาทมาเด้อ มาสุกมาบาทเท่าลูกละบาทเนี่ยพอชนจานครับ
อืม
ใส่น้ำพอครับใส่พอเก็บหลอกเขาบาทได้ลูกกับเนื้อ พอใจพอใจพอเอาพอบริวารพอที่ส่งเจ้า ท่านมาพอใจพอเก็บหลอกพอถึงเมื่อได้ลูกละ
อืม
ให้ลูกให้กินเขาอยากมันไงเนี่ย
โอเค
เอาซ้ำนี่แหละครับ อยากมันไง
อะไรว่าบ่นี่เราให้ถืออยู่เราให้เอาถืออยู่เนาะนางเจ้า300พอยายนี่ขอเบอร์เราไว้แน่ก็บ่
เพราะว่าบัดยามขึ้นมายัง
เดี๋ยวกูถ่ายนั่นไว้แล้วถ่ายทางหลังเราไว้อยู่ แล้วมาก็โทรหาเราโลดนี่นะ
มาบอกว่าง่าย
200โลดเลยเฮ็ด ซ้ำนี่พอฟังบางคนให้500ต่อลงจนบัดนี้ ให้หาต่อเพื่อหาต่อนั่นน่ะ ยาอมก็บ่ได้ซื้อมาเนาะ
เซเว่น นี่ เปิดดอยสิเด็ก
เจอเขาเปิด24เซเว่นน่ะ มาได้สิไปซื้อหยัง
เอาจะทำไมถึงอุ่นว่าไม่เคยเห็น
สิได้ เซเว่น
อันนี้สิเด็ก
มาไปซื้อ สิได้เซเว่นมันก่อนยามเบิ่ง รถปากเซเหรอ กรุงเทพปากเซ ย้อนโพดพุ่นใหญ่จะว่าแต่ของเฮาเถอะพุ่นของเธอก็คือกันแม่นเนาะ ย้อนน่ะ
เป็นบวมหมด
มีแต่บ่อ้วน
อยู่อาหารว่าก็
บ่แม่นอันนั้นมันยังได้เหยียดอันนี้มันเป็นอันนั้น มันเป็นรถรวมมัน VIP นางมากก็ซะแบบตอนนั้น VIP นะแบบเนาะตอนมื้อน่ะ VIP มันเหยียดได้สุดไง
ช่องเล็กตั้งแต่ตี 5จะได้ การรถถึง
ก็ยังซ้ำเก่าอยู่เนาะ เอาบ้านเฮา655,000เนาะ 650,000 655,000น่ะ
มาแลกเงินกีบเงินลาวเด้อพี่น้องลูกหลานเด้อกัน650,000เด้อ100 200ลูกมันเหรียญมันก็แลกได้เด้อกันบ่อยากได้หลาย
บ่ได้ข้ามซ้ำนะ บ่ได้ข้ามซ้ำ
มาฮอดแต่
ได้บ่ได้ดีอะบ่ได้แลกเนาะ
หาว่ามัน8 โมง
ไปใส่ตลาดบ่ ไปก็ไปที่ของเฮาขึ้นรถล่ะ ไป เดินตลาดช่องเม็กพี่น้องจ๋า เดินตลาดช่องเม็กกันค่ะ
ใส่ให้หน่อยนี่
ปลาหมึกกุ้ง ปลาหมึกกุ้นแม่เนาะ นี่ฮอดอิหยังน่ะผ้าขี้ริ้วติ ผ้าขี้ริ้วเออ บ่ได้ดอกเมื่อบ่ได้บ้านเฮาเขาบ่ให้เมื่อ
แม่นบ่
งัวควายตายเขาบ่ให้ขาม
ยังเสียงมาแต่สิ
เขาบ่ให้จะขามดอก
แต่ว่าให้ขามบ่ขามอยู่
ขามอยู่แต่ว่า เขาบ่กล้าเนาะ
แถมแน่เด้อ
แถมในจะเครื่องโต
แถมเครื่องขีด
แถมเครื่องขีดแล้วเพิ่นก็แถมเครื่องโตเนาะ หอยนี่โลเท่าไหร่นี่หอยแครง
หอยแครงเป็นหอยแครงเลือดแค่โล200 เด้อ เด้อ ถือบ่
ปลาหมึกสองอย่างแต่ว่า
แม่นค่ะ 130 240
120 เออ อันนี้เด้อบ่
มาล้างมือก่อน
เนี่ย ยมดอก ยมดอกของคนเนี่ย
ดมก่อนค่ะ
กูดมก่อนยังจับกัน
ใส่ได้ 4 โล
เอาใส่ได้ 4 โล เอา ถ้าเอาที่ว่ามันมีอันนั้นน่ะนะ เอาที่ว่ามันมีข้อมันหลายๆ
ข้อยซื้อมาสุกรเขามา สุนันเขาเบ
นั่นแหละ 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 ข้อนะใส่นี่ ใส่นี่
ลูกอ่อนเนาะ
กระดูกอ่อนหลายๆ
โตมัน
เห็นหยังกลับไปคืน
ก็จะโลดหรอกยากันนี่นะ ถือให้พอกันเด้อ พ่อเพิ่นซื้อเด้อเว้ย เด้ โอ้ ลูกเพิ่นซื้อเนาะ
ลูกเทื่อก็มาแต่เด็กอยู่ คิดว่าคนน่าจะเบิด เจ้าก็มาสาย
ใส่ไป ก่อนเขากินบ่อยอยู่กุ้งไง พ่อแม่กูแล้วไปร้านเด้
ซื้อแล้ว
ของเฮาเอาแค่นี้บ่คะ
อันนี้เฮาใส่กัน
นี่อยู่บ้านเจ้านี่ นี่
ในโลครึ่งจ้ะ พอบ่
อะไรนะคนละ
180 บาท
อันนี้มันใส่ใหญ่
นี่พ่ออยากมากุ้ง
ใส่น้ำแข็งก่อน
โอ้ย กุ้งอันนั้นมันมีแต่กะ มันแต่เปลือก
เอา
เอากุ้งขาวดีกว่านี่นะ เออ มันได้กินเบิด
ชิ้นมันหลายเนาะตอนนี้
อันนั้นมันมีตั้งแต่อันนั้นมันมีแต่กากมัน คันให้ซื้อกินก็สิซื้ออันนี้แหละ บ่ซื้อแล้วอันนั้น มันมีตั้งแต่อันนั้นโพด
ได้โทรรับไปโทรหาแล้ว แต่คันบอก คันโทรหาแล้วก็บอก
โทรหยังล่ะเด้ เด้ เด้ พี่น้องจ้า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพียงเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ